สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องตอนนี้บ่าวต๋อยมาอยู่กับน้องโชคแล้วนะครับผมพ่อแม่พี่น้องน้องโชคเขาจะ เวลาบ่าวเห็นบ่าวต๋อยนะครับผมเขาจะเล่ลิกเล่ลีมากเลยพ่อแม่พี่น้องนะทำไมถึงเป็นแบบนี้นะครับเขาคิดถึงคุณพ่อต่อยหรือเปล่าพ่อแม่พี่น้องนะ ตอนนี้เข้ามาชมบ่าวต๋อยกกอกอยู่นะครับผมพ่อแม่พี่น้อง เขาก็จะ หิวนะครับผมแต่ว่าเขาไม่กล้ากินหรอกครับเพราะว่าเขาเป็นคนขี้อายพ่อแม่พี่น้องนะ เขาจะเป็นคนขี้อายนะครับผม ดูเขาดูเขา ดูเขาพ่อแม่พี่น้องดูเขา ดูเขา เลลิกเลลีเหลือเกินเวลาเจอบ่าวต่อยนะครับเอาหวัดดีพ่อหวัดดีพ่อ หวัดดีพ่อหน่อยหวัดดีพ่อหน่อยเออเนี่ยเนี่ยเนี่ยครับผมเขาหวัดดีคุณพ่อครับเขาคิดถึงคุณพ่อนะครับผม เขากัดค่อยๆนะพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าเขาโตแล้วนะครับเขาค่อยๆของเขานะเราเจ็บนะครับแต่ตอนเด็กๆเนี่ยไม่เป็นไรนะครับแต่ตอนเขาโตแล้วกำลังเขาจะเยอะมากพ่อแม่พี่น้องนะ เยอะมากเลย เอานะครับดูดูมาหวัดดีคุณพ่อมาหวัดดีคุณพ่อ เขากินนมอยู่นะครับผมนมแพะนะครับผมที่มีคนส่งมาให้เธอนะครับผมเธอก็กินแบบนี้ พ่อแม่พี่น้องเนาะ เธอกินนมแพะนะครับบ่าวต่อยไม่กล้าเดินเข้าไปนะครับถ้าเดินเข้าไปเธอจะหยุดกินทันทีแล้วก็มาเล่นกับคุณพ่อนะครับผม เราก็ค่อยดูห่างๆแล้วกันพ่อแม่พี่น้องนะ กรงตรงนี้เป็นกรงของเธอเองนะพ่อแม่พี่น้องนะเป็นกรงนอนของเธอเองนะครับไว้กันยุงกันปวกกันอ่า เอ่อกันแมลงต่างๆนะครับผมพ่อแม่พี่น้องแต่ที่นี่ บางทีบ่าวต๋อยก็อยากเอาไปนอนตรงที่มีปูนบ้างนะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะครับผม อันนี้ เธอจะ กินนะครับผมกินนมอย่างมีความสุขนะครับเธอชอบมากพ่อแม่พี่น้องนะครับนมนี่โอ้ยกิน จุกๆเลยนะครับกินเยอะๆเลย แต่อย่าเสียงดังนะครับถ้าเสียงดังแล้วเธอจะหยุดกินพ่อแม่พี่น้องนะ อืม เราเงียบๆนะครับเราดูอยู่เงียบๆนะครับผมขนาดนี้เธอยังตกใจเลยพ่อแม่พี่น้องนะ อืม แล้วกินเสร็จเดี๋ยวก็จะมาหวัดดีคุณพ่อเหมือนเดิมนะครับหวัดดีสองขาหน้าเธอก็จะ เอามาทักทายบ่าวต่อยนะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะ หวัดดีคุณพ่อ หวัดดีคุณพ่อหวัดดีคุณพ่อนะครับเดี๋ยวเออหนึ่งขานะเธอจะหวัดดีคุณพ่อนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง เธอก็คล้ายๆกับว่ากำลังสอนสาวแล้วนะครับผม เออกำลังจะสอนสาว โชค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 หวัดดีคุณพ่อหวัดดีคุณพ่อ หวัดดีคุณพ่อ หวัดดีคุณพ่อสิ หวัดดีคุณพ่อหวัดดีครับ หวัดดีค่ะคุณพ่อ เออเนี่ยหวัดดีคุณพ่อนี่นี่ถ้าหวัดดีของเขาก็จะขาขวาหรือขาซ้ายนะครับผม มาแตะที่มือนะครับนั่นคือเขาหวัดดีนะพ่อแม่พี่น้องนะ เขามีการงอนด้วยนะเวลาไม่เล่นกับเขาเนี่ยเขามีการงอน บอกว่าทำไมไม่เล่นกับเขานะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะครับผม อืม หวัดดีคุณพ่อหวัดดีคุณพ่อ เอานะครับเขาก็โอเคแล้วนะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะตอนนี้ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกเสียงทุกสายนะครับที่แวะเข้ามาชมบ่าวต๋อย กกอกครับสวัสดีครับขอบคุณครับผม สวัสดีครับผมขอบคุณทุกเสียงทุกสายนะครับที่แวะมาให้กำลังใจแล้วก็ ให้กำลังใจน้องโชคดีด้วยนะครับผมแล้วก็บ่าวต๋อย กกอกด้วยยังไงกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเด้อครับผมคลิปนี้ ยังไม่ได้กดกระดิ่งก็กดกระดิ่งให้บ่าวต๋อยด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ